ใครที่กำลังตามหาร้านรับฟาร์มรหัส Blox Fruits ต้องร้านนี้เลย KNK shop ร้านรับฟาร์ม Blox Fruits ตามภาพนี้เลย และอื่นๆอีกเกี่ยวกับ Blox Fruits สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox นะครับ วันนี้อยู่กับใน map ที่มีชื่อว่ามหาลัยมหารักกันนะครับ ก็ครั้งนี้ก็จะเป็น map ที่ได้ทำการเป็นเปลี่ยนแปลงฮาโลวีนผสมกับลอยกระทงนะครับ ก็จะวันนี้ผมจะมาลอยในเกมกันนะครับ อ่าอ่าซื้อนี้แล้วกันอ่าสวยดี ไปเดี๋ยวเราไปลอยกัน โอ้ทำไมท่าถือกูเป็นอย่างนี้วะเนี่ยอ่ะ อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับก็ เครื่องไม่ค่อยจะดีนะ อ่ะลอยแล้วกัน อ่ะลอยนะครับเดี๋ยวผม ก็วันนี้ผมได้ทำการ ไปลอยกระทงในชีวิตจริงนะครับไม่ใช่ในเกมนะครับนี่ตอนนี้ผมลอยไปแล้วในชีวิตในเกมนะเดี๋ยวจะ ข้ามไปดูในเกมกันดีเอ้ยในชีวิตจริงกันดีกว่านะครับว่า ผมไปที่ไหนยังไงอะไรกันนะครับ ก็ไปชมกันเลย ตอนที่ผมเดินผมอาจจะไม่พูดอะไรนะครับเพราะผมก็อายนะครับเวลาพูดอ่ะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดท่าหลวงนะครับใครอยู่ที่ใครอยู่พิจิตรมั่งยกมือขึ้นคอมเมนต์มาเลยใครอยู่พิจิตร อ่าวันนี้ก็จะไปลอยกระทงที่แม่น้ำน่านนะครับ ก็เดินไปกับ น้องกับแม่ผมนะครับที่เดินตามมาอยู่เนี่ย ก็จะ อ่า ดูคนว่าเอ้ยทำไมมาเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย อ่า
ลอยแถวนี้เหรอ
ก็ผมก็จะมานั่งเซลฟี่ถ่ายรูปกระทงกันนะครับก็ ถ่ายบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย ผมจะเอารูปที่ผมใช้กล้องเนี้ยถ่ายในโทรศัพท์เอาให้ดู
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
บันได บันไดเล็กดีกว่า
เราไปบันไดเล็กดีกว่า ตาลงไป เอาใบนี้มาทำกระทงสวยเหมือนกันนะลูก แม่น้องป้ามาอยู่นี่ทุกวัน
ก็ตอนนี้ผมกำลังจะลงไปลอยกระทงกันนะครับ กำลังหาทางอยู่ กล้องอาจจะมืดหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่กล้องแบบ พวกราคาแบบแพงๆมันผมใช้กล้องโทรศัพท์
เก็บโทรศัพท์ดีๆนะ
เราได้ การอยู่ที่แม่น้ำไอตอนเนี้ยมันอาจจะมืดหน่อยเพราะว่าผมกำลังจุดไฟแช็กอยู่ เพื่อทำการอธิษฐานแล้วก็ลอยไป อาจจะมืดหน่อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ลอยเสร็จแล้วกัน ก็ตอนนี้ผมได้ทำการ อธิษฐานและลอยกระทงเป็นที่เรียบร้อย ก็ตอนนี้ผมได้ทำการจะไปซื้อเกาลัด นะ ใครไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรก็ลองไปเสิร์ชหาดูเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เออ
โลละสองร้อยหกสิบเลยนะลูก
ผมกำลังจะไปก็ตอนนี้ผมกำลังจะไปซื้อนะครับ ก็ ก็มีแค่นี้แหละจบคลิปเลยแล้วกัน ก็สำหรับใคร ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับบ๊ายบาย